สวัสดีครับทุกท่าน พบกัน ยามค่ำคืนนะครับผมก็ เหมือนเดิม เอาสมเด็จวัดระฆังนะครับ ซึ่ง ก็มีมากมายหลายพิมพ์หลายลักษณะหลายแบบเหลือเกินนะครับ ถามว่า ผมเนี่ย มีความสงสัยในพระไหม ตอบเลยนะครับว่า ทุกพิมพ์ทุกองค์ ทุกองค์ที่สะสมหรือเอามาทำคลิปเนี่ยไม่เคยมีความไม่สงสัยนะ ผมก็สงสัยเหมือนทุกท่าน เหมือนทุกคนที่เล่นพระแหละว่าพระของตัวเองแท้ไหมจริงไหม นะครับ สงสัยเหมือนกันเพราะว่าอะไร เพราะเราเกิดไม่ทัน แล้วเกิดไม่ทัน นะครับมันย่อมมีความสงสัยเป็นธรรมดา สงสัย ว่าเอ๊ะพระของเรามันจะจริงจะ แท้ไหมนะครับ แต่สุดท้ายนะครับคำตอบที่ได้ก็คือ เราชอบนะฮะ เราชอบนะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าพระแต่ละองค์ที่เราเก็บมาเนี่ยไม่เหมือนกันแต่ละองค์ก็ แปลกแหวกแนวไป อย่างละทิศละทางนะครับ แต่เราเก็บเพราะอะไรเราเก็บเพราะเราชอบเราศรัทธา แต่ไม่ได้เก็บใน ลักษณะเก็บมั่วๆเก็บ ไม่มีหลักการนะครับ เก็บ เพราะว่าดูแล้วชอบแบบไหนชอบมีความเก่า นะครับ มีความเก่ามีธรรมชาติ มี ข้อมูลอะไรต่างๆที่เราคิดว่า มันน่าจะใช่นะครับมันน่าจะใช่อย่างน้อยๆก็ 80-90% นะครับ จะให้พูดได้เต็มปากว่าพระ ตัวเองแท้ 100% ไหม ผมมิบังอาจและไม่กล้านะครับไม่กล้าว่าเพราะว่า ไม่มีโอกาสได้ไปนั่งดูสมเด็จท่านนะครับ <laughs> ว่าท่านทำพิมพ์ไหนยังไงบ้างนะครับ ที่พูดมาแบบนี้ก็เนื่องจากว่าตั้งข้อสังเกตนะครับตั้งข้อสังเกตว่าในหนังสือตำรา เรียนรู้ดูพระสมเด็จบ้างนะครับพระสมเด็จวัดระฆังองค์ครูบ้างนะครับตำราพระสมเด็จเล่มครูบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ละเล่มก็เอาหนังสือ เอารูปพระสมเด็จ ซึ่งมานั่งดูแล้ว มันไม่ได้มี แม่พิมพ์เดียวนะครับถึงจะบอกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ก็จริงแต่ว่ามัน มีลักษณะที่แตกต่างออกไปแต่ละองค์ละอย่าง นั่นหมายความว่ายังไงนั่นหมายความว่าพระสมเด็จมีเยอะ พระสมเด็จมีเยอะ แล้วก็น่าจะมีหลากหลายเนื้อนะครับ <laughs> หลากหลายเนื้อ อย่างองค์นี้ผมเอามาให้ชม <coughs> ก็เป็นพระที่มีสภาพช้ำนะครับ เป็นพระช้ำ เป็นพระที่ น่าจะผ่านอะไรมามากมาย ส่วนจะเก๊จะแท้ท่านก็พิจารณาดูเอานะครับ พิจารณาดูเอา แต่ ถามผมว่าจะให้ผมตอบว่าแท้ 100% ผมไม่ตอบ แต่ผมถามว่าเก่าไหม ผมตอบว่าเก่า 100% นะครับ <laughs> อย่างเงี้ยคือแฟร์ๆนะแฟร์ๆไม่มานั่งเข้าข้างตัวเองว่า พระต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะไม่สามารถจะดูได้ทุกองค์ ไม่สามารถจะรู้ว่า พระสมเด็จวัดระฆังมีกี่องค์ ยังไม่มีใครสามารถจะตอบได้ด้วยซ้ำไปแล้ว จะมากล้าฟันธงได้ไงว่า พระแบบไหนแท้แบบไหนเก๊นะครับ สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือดูความเก่านะฮะ อย่างองค์เนี้ยนะครับ เนื้อแกร่ง นะเนื้อแกร่งแต่ดูแล้วมีความนุ่มตานะมีความนุ่มตา มีลักษณะเป็นจ้ำๆนะฮะมีเป็นจ้ำๆเนื้อจะจ้ำๆเหมือนมีคราบตังอิ้ว องค์นี้ถ้าดูข้างหน้ายังไม่มั่นใจว่าเก่า 100% แต่พอมาดูด้านหลัง พอดูด้านหลังปุ๊บ รู้สึกว่า จะให้ความเก่าไป เกือบ 100% เลยนะครับ เนี่ยเกือบ 100% เลย นี่คือ ลักษณะด้านหลังเป็นหลังเรียบนะครับนะฮะ จำๆพวกนี้น่าจะเป็นพวกตังอิ้ว ตังอิ้วนะครับมีการหลุดร่อนของมวลสารต่างๆนะหลุดออกไป หลุดออกไปนะครับหลุดออกไป ซึ่งลักษณะพระสมเด็จมันก็ มีหลายนะหลายแบบจึงได้เห็นธรรมชาติความเก่าแต่ละองค์ มีแบบลักษณะต่างๆแตกต่างออกไปนะครับ ก็เลยมีความสุขที่ได้เก็บได้เล่นนะครับ มีความสุขที่ได้เก็บได้เล่นไม่เก่ามากนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยขยายให้เนื้อให้ดูนะฮะ องค์นี้นะครับความสูงประมาณ3 เซนครึ่งนะครับ3 เซนครึ่ง นะ3 เซนครึ่ง ประมาณ3 เซนครึ่งนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะความกว้างความสูงต่างๆเนี่ย มันอยู่ที่การตัดขอบด้วยนะถ้าตัดเกินออกมาเยอะ ตัดออกมาเยอะก็กว้างอะไรเงี้ยเนี่ย ความกว้างก็อยู่ประมาณ 2.3 นะบางองค์ถึง 2.4 2.5 ก็มีถ้า ตัดขอบตัดอะไรออกมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บางองค์ก็ใหญ่ใหญ่ก็มีนะครับใหญ่เกิน 3.5 เซนก็มีสูงนะครับ ผมถึงไม่กล้าฟันธงไงเพราะว่าแต่ละองค์ก็เก่าๆเก่าๆแล้วเรามาดู ลักษณะแต่ละองค์ก็แตกต่างออกไปนะครับ นี่คือ เนื้อครับเนื้อด้านในนะครับ จะมีความหนึก นะฮะหนึกแกร่งนะครับ เหมือนมีน้ำอะไรเคลือบไว้นะฮะแต่ขัดไม่ออกเคลือบไม่ออกแล้วนะครับ นี่คือเนื้อท่านจริงๆนะฮะ มีความ ฉ่ำนะครับมีความฉ่ำตาดูและซึ้งตา มวลสารเม็ดแดงๆตรงหัวเข่าก็ยังมีให้เห็นนะครับกากตามก้านธูปหรือว่า กากขี้เถ้าถ่านไอ้ไม้เผาเปลือกหอยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มีให้เราเห็นนะครับก็คือ แต่เนื้อท่านจะเป็นจ้ำๆนะครับเป็นจ้ำๆมีความนุ่มนุ่มตา ความคมขององค์พระก็ยังมีนะครับแต่ ส่วนที่นูนสุดก็คือด้านหน้ากับหน้าอกก็ถูกสัมผัสนะฮะถูกสัมผัสก็ ทำให้สึกไปนะครับสึกไปกลายเป็นทิศนะ <laughs> ฮะสึกไปนะครับก็คือเสื่อมถูกสัมผัสนะครับจึงขึ้นเงานะครับผิวพรรณท่านก็จะ แหวกแตกออกไปจากส่วนอื่นนะครับ ส่วนต่างๆนี้ด้านข้างก็มีการปริ ยุบแยกนะฮะ มีการยุบมีการแยกออกมานะฮะ แต่ที่ชอบที่สุดด้านหลังนะครับด้านหลัง นี่เห็นไหมฮะ ด้านหลังองค์นี้จะฉ่ำ และมีมวลสารละเอียดนะครับมีการเหี่ยวการย่น ครับมีหลุมบ่อต่างๆนะครับเม็ด แดงๆมีให้เห็นกากดำมีให้เห็นนะครับ มีหลุมมีบ่อเนื้อท่านก็จะเป็นจ้ำๆนะครับจ้ำๆตังอิ้ว ตรงนี้เหมือนมีแร่เหล็กนะฮะ ดำๆเป็นเงาๆใสๆเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับแป๊บหนึ่ง ไปไหนละมันเล็กมากนะต้องใช้กล้องส่องเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ แป๊บหนึ่งนะ อ้าวไปไหนละ <laughs> มันมีอะไรให้ดูมากนะสมเด็จเนี่ย ไม่เจอละเพราะมันเล็กเล็กมากนะครับ ต้องส่องบางทีเนี่ยสัมผัสกับแสงเงาอะไรถึงจะเห็นนะ ส่องพระนี่ส่องให้ดูตรงแสงนะครับมันจะเห็นนะฮะตรงเนี้ยเห็นละเห็นละ ชี้ให้ดูใหม่ พอเราดูอย่างเงี้ยเล็กนิดเดียวนะฮะ เล็กนิดเดียว ตรงไปเนี่ยไปเนี่ย เล็กนิดเดียวนะครับ แต่พอเราอย่างเงี้ยเนี่ยคือแบบน่าจะเป็นแร่เหล็กนะครับเห็นไหมจะมีความเงาใสเงากว่าเพื่อนเลยนะครับน่าจะเป็นแร่เหล็กอาจจะเป็นเหล็กไหลก็ได้ใครจะไปรู้นะจะถามผมว่าใช่ไหมผมก็ไม่รู้อ่ะ ผมก็ไม่เคยเห็นเหล็กไหลนะครับ แร่เหล็กน้ำพีไหม ผมก็ไม่รู้อีกอ่ะนะครับ <laughs> ว่าแร่เหล็กน้ำพีพอบดละเอียดมาแล้วมันมีความแตกต่างอะไรยังไงนะครับ <laughs> เอาแล้วไม่รู้แล้วจะมาอธิบายได้ไงเอา แล้วท่านรู้ไหมล่ะฮะท่านรู้ไหมแล้วเห็นแค่เนี้ยเราจะไปมโนว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ไม่ใช่อ่ะนะผมเห็นเม็ดแดงๆนี่ผมก็บอกว่าเป็นเม็ดแดงๆนะฮะแต่อาจจะไม่ใช่ เศษพระซุ้มกออาจจะเป็นเศษพระ ลีลาอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะเราจะมาบอกว่าพระซุ้มกออะไรเงี้ยเราก็บอกไม่ได้นะครับ เนี่ยเห็นดำๆบอกว่าก้านธูปมันอาจจะไม่ใช่ก้านธูปก็ได้อาจจะเป็นผงใบลานหรือพวกขี้เถ้า ถ่านในไม้ตะโกอะไรที่เขาเผาเปลือกหอยแล้วมันติดมาบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยคือ เขาว่าอะไรมาเราก็จะว่าตามเขาหมดมันก็ไม่กล้าพูดได้เต็มปากนะครับ เอาเป็นว่าเราดูธรรมชาติเนี่ยดูองค์รวมดูรวมๆดูทุกอย่างรวมๆนะ <laughs> เงาเซียนนี่มั่วจริงๆอะไรใช่ไหมฮะ <laughs> มันก็เล่นตามความชอบแหละครับเล่นตามความชอบนะ ถ้าใครชอบแบบส่องแล้วมีแบบโอ้โหมี อะไรให้ส่องให้ดูแล้วมัน เหมือนเราไปเดินป่าเดี๋ยวก็เห็นนั่นเห็นนี่ดูเหมือนดูแผนที่อ่ะนะฮะ ด้านหลังนะส่องไม่เบื่อนะครับด้านหลังส่องไม่เบื่อ อันนี้ถ้าส่องกล้อง 1000x นี่น่าจะมันมากนะครับไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเลยแหละครับ ขอบอีกด้านหนึ่งนะ เนื้อแน่นนะครับเนื้อแน่น เนื้อฉ่ำดีนะฉ่ำแต่ด้านในนี่แกร่งมาก ด้านในแกร่งมาก ให้ดูทุกมิตินะครับ มีให้ดูเรื่อยๆแหละครับพระสมเด็จนะฮะเพราะว่ามันเยอะ ไม่เคยคิดว่าพระสมเด็จหายากเลยนะครับส่วนตัวผมนะ ผมว่า เป็นพระที่ทุกคนสามารถเอื้อมถึง ไม่ใช่ว่าจะมีแค่100-200 องค์อย่างที่เขาว่าไม่ใช่อ่ะผมว่ามีเยอะมี ให้เราเล่นได้ในราคาที่แบบไม่แพงนะครับ มีมากมาย นะครับมีมากมาย ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองแค่นั้นเอง ไม่ใช่ไม่เคยคิดนะสมัยก่อน ตอนฝึกเล่นพระใหม่ๆคิดว่าพระสมเด็จเนี่ยต้องแพงมากๆต้องมีบุญจริงๆจะได้ถึงแล้ว นั่งตามหาวิ่งตามหา แล้วแบบไหนแท้มานั่งสงสัยอยู่เอ๊ะแล้วมันแบบไหนมันแท้เนี่ย ก็เลยแบบ ต่อมาเล่นไปเรื่อยๆก็อยู่ที่เราชอบแบบนี้ก็ เล่นแบบนี้องค์ไหนเราชอบเราก็เก็บองค์ไหนมีความเก่าเราก็เก็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็สีจริงเนื้อจริงนะครับสีจริงเนื้อจริง แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยไม่มี อะไรมาหลอกตานะครับก็อาจจะเพี้ยนนิดๆนะแต่ไม่ถึงกับ ให้ เพี้ยนจนแบบดูผิดไปเลยนะไม่ใช่นะครับ โอเคนะครับท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากโควิดนะครับ ด้วยบุญบารมีของสมเด็จวัดระฆังนะครับด้วยพุทธคุณของสมเด็จวัดระฆังขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมสวัสดีครับ